เอ้าโดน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  เอาละมาแต้มนึงแล้วครับผมโอ้โอ้ ติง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  มีครับมีมีเอา มีหมานครับมีหมาน โดนหลังลมครับนั่น นั่นน่ะ โอ้โหตัวใหญ่ครับตัวใหญ่บ่เป็นตัวลูกครับ สวัสดีครับผมสวัสดีครับเสาร์สิบสององศาพี่น้องโอ้ หมอกยังพอท่านหนีไปใส่อยู่ครับ คุณอ่ะ หกโมงสี่สิบแล้วครับผม หมอกยังขาวแนวบนท่านเห็นฟังเห็นฝาอยู่ครับคุณอ่ะคุณอ่ะ หนาวปานนี้ก็ยังออกหาอยู่หากินอยู่นะครับพี่น้องเนาะ นี่แหละครับชีวิต เบิ้งใส่เสื้อว่าสามผืนสี่ผืนครับหนาวสุดๆพี่น้องหมอกก็ลงคัก ลุยหนาวมาเห็นยังมื้อนี้ <laughs> เช็คความหมานกันพี่น้องช่วงนี้หากินบ่คิวเลยครับผมได้มือละตัวสองตัว มื้อนี้บ่วงยี่สิบหลังกับเบ็ดสิบสองหลังพี่น้อง เช็คความหมานลุ้นความหมานเอากันครับผมไปเลย เอ้ย ขึ้นฮอดเบ็ดเด้บาดนี้จะได้สิกล้าลงกู้เอายามเอาเนาะ มาทางพี่ก่อนครับ บ่ตีงครับผม บ่ตีง โอ้หลังนี้มีผ่านอยู่ครับแต่บ่อยู่ หลังนี้บ่ตีงอ้อมันผ่านจังได อ่ะอยู่นี่สามหลัง ไม่เป็นผลสำเร็จ ห่วย เป็ดคือเล่นน้ำบ่หนาวบ่ สงสารพี่น้องปลูกข้าวโพดเด้แต่ย่างซื่อๆก็หนาวเหรอ เฮ็ดจั่งใดหดน้ำโอ้ย บ่ผ่านครับผม สงสัยถือเบิดแล้วแหละ โอ้ บ่เป็นตาบ่พี่น้อง หึ บ่อูดอูดอาดอาดเลย โอ้ หลังนี้ผ่านอยู่ครับผม แต่ว่าบ่อยู่ครับเออหนูหน่อยอีหลีตัวนี่ครับ สิได้กู้บ่วงออกแล้วครับบัดนี้ นี่ หูดจนบ่วงสุดครับบ่ถือครับนี่ หูดจนบ่วงสุดบ่ถือ ตัวใหญ่มันเบิดแล้ว หลังนี้ก็ ตั้งแต่มาแล้วลงกินน้ำพอมาหัน บ่ถือครับ โอ้ หนูน้อยลูกเจี๊ยบ หนูน้อยลูกเจี๊ยบ อึ๊บ มิดจิลี ปั่นบักห้อยไข่ ผมว่าอันผ่านอยู่นี่มื้อนี้บ่ผ่านเลยครับสงสัยบ่ออก <laughs> โอ้นี่ผ่านหลังนี่ครับเออแล้วผ่านเป็นบางหลัง <laughs> ผ่านหลังนี้ครับนี่ แล้วบ่ถือ พอจะเอาไปเลี้ยงก็เลยบ่ได้เลี้ยงที่ซั่น โดนครับพี่น้องโดนหลังนั่น โดนหลังลมครับนั่น นั่นน่ะ โอ้โหตัวใหญ่ครับตัวใหญ่บ่แม่นตัวลูกครับตัวใหญ่ตัวใหญ่ เอาละมื้อนี้หมาหนึ่งแล้ว อู้นั่นนั่นนั่น นั่นครับห้องกูดๆอยู่นั่นดิ้นอยู่นั่นเอาเดี๋ยวผมเก็บกันครับพี่น้องผม นี่ครับผมมุน ตัวงามครับผมบ่แม่นตัวน้อยครับตัวงาม โอ้มีหมานเด้อมื้อนี้พี่น้อง วัยรุ่นครับผม นี่แหละครับหมานมาแต้มนึงแล้วครับเช็คข้อหมานมื้อนี้พี่น้องวู้ฮู้ งานบ่วงของเฮาได้การ ก็สิเอาไปเลี้ยงครับผมได้ตัวใหญ่ครับ ได้ออมครับผม สามหลังสุดท้ายพอดี หนาวสองหลังสุดท้ายครับ เป็นจังได กึดกัดกึดกัดบ่บ่โดนครับ ไม่มีตัวครับ ห้อยที่ผมเอาเขาว่างไว้พี่น้องนี่ มากินอยู่ครับนี่มากินอยู่หนูออกมากินอยู่ครับ เออมันแล่นไปสนใดเนาะ หนูออกมากินอยู่ครับ หลังสุดท้าย ท้ายสุด โอ้หลังนี้ผ่านพี่น้อง หลังนี้ผ่าน มากินข้าวบ่กิน นี่ครับ หลังนี้ผ่านอยู่พี่น้องนี่ดู อืม บ่แต่ว่าบ่ถือ โอ้ ไม่เป็นไรยังงานอยู่ครับ แต่ว่างานเบ็ดพี่น้องบาทเนี่ย ฮะ เบิ่งน้ำกันหลังแรก เป็นเบ็ดผูกพี่น้องผมผูกไว้เบ็ดสาย ก็เลยเอาแนวหอยข้อมา อืม อึบ หลังแรกอยู่ตรงนี้ ใช่ละ โอ้เย็นจ่อยๆไม่มีเต็มครับผมเงี้ยว เพิ่นใส่บังลั่นไว้ครับมองปลายนิ้วผม ต่างคนต่างหากินครับผม กินไผกินมัน อ่ะหลังที่เจ็ดครับ คือไม่แนวดึงอยู่ครับนี่ อีหยัง แต่ว่าคือบ่เห็นอีหยังแน่มันคือบ่เห็นอีหยัง แก่ก่อนครับ เอ้าโดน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  เอาละมาแต้มนึงแล้วครับผมโอ้โอ้โอ้อย่าดึงอย่าดึง เออ ใส่เกลือครับใส่ปลาเกลือปลาทอด โอ้เจ็ดหลังเลยตัวหนึ่งพี่น้อง สิเบิร์ดระเบียดอะ <laughs> ฮะ เอาถุงมาใส่อยู่ครับนี่ เห็นว่าก็ได้เนาะ ไปทอดให้ลูกกินครับ ไป โอ้ ได้แต้มหนึ่งอยู่ครับ หลังสุดท้ายครับพี่น้องผม เก็บมา หลายหลังเบิดสุหลังหรอครับเหลือหลังสุดท้ายครับ หลังสุดท้ายก็คือตรงนี้นะครับ หลังสุดท้ายถือหรือบ่ถือ เบิ่งน้ำกันถ้าบ่ถือก็ได้ตัวเดียวนั่นแหละครับ ติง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  มีครับมีมีเอา มีหมานครับมีหมาน โอ้โอ้โห หลังสุดท้ายทำงาน ไส้เดียวกันครับ ไส้เดียวกันพี่น้อง โอ้ มาถืออยู่นี่ครับบ่ได้ใส่เหย้าไปทั้งปุดต่อมือไม่ครับผมมื้อนี้เป็นมือทดลองซื่อๆครับ ไปไปสรุปผลงานกันครับพี่น้องผม ผลงานของห้องพี่น้องผมกาเบสสิบสองหลังได้สองตัวครับก็ถือว่าเฉลี่ยหกหลังต่อหนึ่งตัวนะครับพอได้ปน ส่วนหนูของเฮากะหมานตัวหนึงครับ จากบ่วงยี่สิบหลังนะครับผมก็ได้ ตัวพ่อกินอยู่ครับผม ตัวนี้พ่อได้ออมครับ นี่แหละครับ ถือว่าดวงยังหมานอยู่นะพี่น้องเนาะพ่อได้หากินต่อไปคันไหนหาก็พ่อได้กินครับจากนั้นก็ขอบคุณพี่ๆน้องๆเบิร์ดสุภูสุขคนนะครับที่เขามารับชมให้กำลังใจกันฮอดตอนนี้นะครับเนาะขอให้พี่น้องสุขภาพแข็งแรงครับพบกันหมอกันไหมคลิปหน้าครับผมไปแล้วคลิปนี้ สวัสดีครับ